สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณชาวมีนนะคะ ราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ ถ้าไม่ทราบวันที่เกิดใช้เดือนมีนาคมเป็นหลักนะคะเพื่อนๆ เราจะเปิดไพ่พลังงานของพวกคุณตอนนี้นะคะ5ใบ แล้วก็คนที่มีปฏิสัมพันธ์กับคุณ การแปลพลังงานเป็นการแปลตามหน้าไพ่นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง พลังงานไหนที่ไม่ตรงกับคุณก็อาจจะเป็นพลังงานของเพื่อนๆคนอื่น คลิปนี้นะคะ ไม่จำกัดระยะเวลาข้อความข่าวสารนี้ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับชมรับฟังก็จะได้มาฟังคลิปนี้ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะมีน ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณที่คน support สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสมาชิกช่องนะราศีมีน พลังงานของคุณนะคะกำลังจะไปไหนคะกำลังจะเดินทางไปเจอใครบางคน หรือกำลังจะ move on นะออกจากสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ หมอมองเห็นถึงสถานการณ์ที่คุณนะคะ จะออกไปพบเจอสังคมหรือผู้คนนะแล้วก็ออกจากความเงียบความเหงานะความสันโดษของคุณเองนะเรารู้สึกเหมือนว่าเราเหงา เราควรออกไปเจอใครบางคนนะคะ อย่าไปมองกับความสัมพันธ์เก่าๆนะที่มันใครบางคนนะคะ ที่เรารู้สึกเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะคะไม่มีความไม่สบายใจหรือถอยห่างออกมานะมีพลังงานของชาวราศีกัน และก็ชาวราศีกุมนะคะที่เข้ามีผลกระทบ คุณน่าจะอยู่ในขั้นตอนของความไม่สามารถพูดความรู้สึกนะคะ ต้องอดทนไว้นะมีพลังงานชาวกรกฎที่เข้ามาด้วยก็คือ คุณต้องอดทนนะคะ เพื่อที่จะดำเนินชีวิตของคุณออกไปนะคะ หรือว่าถ้าคุณอยากจะมีความสุข หยุดคิดถึงเรื่องความหลังในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความหวังแล้ว หรือรู้สึกไม่สบายใจความสัมพันธ์ที่มันพังทลาย มิตรภาพ คนในครอบครัวนะคะ หรือเราเดินออกจากสถานการณ์ อาจจะเป็นที่ทำงานบ้านนะคะ ความรู้สึกนึกคิดของคุณเอง หรือจิตวิญญาณของคุณเองที่มันรู้สึกเหงานะคะ แล้วก็อยู่กับความเจ็บปวดเสียใจกับความสัมพันธ์แล้วเราอ่ะไม่สามารถจะทำอะไรได้ ตอนนี้คุณอยู่ในขั้นตอนของการล้างพลังงานนะคะ ความเหงาความเศร้า เช่นคุณต้องออกไปหา activity อะไรใหม่ๆ เพื่อพบเจอผู้คน หรือถ้าตอนนี้คุณสนใจนะคะ หรือมีการนัดเดทที่จะเจอหน้าใครบางคนนะคะ ก็ให้คุณเปิดโอกาสของตัวเองนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนว่าไม่รู้สึกนะไม่ได้รู้สึกอยากได้ความรัก เราอยากอยู่คนเดียวได้ หรือเราอายุมากแล้ว เราไม่ต้องการเจอใคร เราจมอยู่กับความทุกข์ความเศร้าเสียใจ นะคะ อันเนี้ยจริงๆมันจะมีความหวังถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องการให้เรา action ทำสิ่งนั้นนะคะ สิ่งที่ไพ่ที่ซ่อนไว้ใต้สำรับนะคะ ก็คือ เราออกไปสวนสาธารณะออกไปเดินเล่นออกไปอยู่กับธรรมชาติ หรือไปเจอผู้คนนะคะ มันจะทำให้อารมณ์คุณสดชื่นสดใสเบิกบาน ไม่อุดอู้ ไม่จมอยู่กับความเจ็บปวดเสียใจ หรือความเหงาออกไปเจอผู้คนอะไรสิ่งนั้นหมอเห็นถึงสถานการณ์นั้นนะสิ่งต่างๆที่ผ่านมาก็คือเราให้อภัย คนอื่นให้อภัยตัวเราเอง แล้วก็ลดความใจดีของเรานะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใจดี หมอมองเห็นถึงสถานการณ์ว่าถ้าคุณพร้อมนะคะเราจะเจอความรักหรือใครบางคนที่จะเดินทางมาเจอคุณ อย่าไปมองถึงนะสิ่งต่างๆที่เราหลุดลอยไปแล้ว หรือเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ปล่อยมันไปนะคะ พลังงานคุณเนี่ยขึ้น Major Arcana มาถึง3ใบนะแสดงว่ามีพลังงานที่เข้มข้น เหมือนคุณอยากจะเปลี่ยนนะอยากจะเปลี่ยนแปลงแต่การกระทำนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ตัวเราเป็นหลักนะคะมีนเช่นเรารู้สึกเหงาเราก็เดินทางออกไปเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่บางครั้งอาจจะคุยกับใครบางคนที่เราไปเจอในสถานที่นั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนไม่จำเป็นจะต้องพัฒนาเราแค่คุยหรือแลกเปลี่ยนนะคะว่าเขาเป็นอย่างไรอะไรสิ่งนี้นะคะกล้าพูดคุยกับใครบางคนมันจะทำให้พลังงานของเราเนี่ยเกิดการฮีลใจนะคะหรือไปอยู่ในสถานที่แบบธรรมชาติอาจจะดีนะคะมีนนะก็ลอง ปรับเปลี่ยนนะคะพิจารณาจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแล้วก็สิ่งที่หมอบอกไปเรามาดูซิว่ามีใครบางคนนะคะที่มีพลังงานเชื่อมโยงหรือเข้ามาหาคุณนะเดี๋ยวหมอจะเปิด5ใบให้นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Moon นะพลังงานของคุณเลยนะคะ The Moon High Priestess นะ Magician นะคะ The Witch นะ The Witch ก็เหมือน Magician นั่นแหละนะคะ Ace of Wands นะคะFour of Pentacles คนคนนี้นะคะหมอมองถึงเป็นคนที่นะคะ น่าจะเป็นคนที่ซ่อนความรู้สึกมีความอ่อนไหวทางด้านอารมณ์ความรู้สึกนะคะ นะแล้วก็ เป็นคนที่รักคนยาก นะคะ คนนี้นะคะกำลังมีความรู้สึกอึดอัดแสดงว่า ยังกอดเก็บความรู้สึกนะคะที่มีต่อคุณหรือสนใจคุณนะอาจจะเป็นคนที่แอบรักแอบชอบก็ได้นะคะ บางคนยังไม่กล้าทักคุณมาอาจจะเป็นสิ่งนี้ได้ด้วยนะคะก็คือแอบรักแอบชอบสนใจคุณอยู่นะคะแต่อยากจะพูดคุยอยากจะทักนะอยากจะทักทายแต่ทีนี้เขาอะมีความรู้สึกว่าตัวคุณอะนะคะจะเปิดใจรับเขาไหมหรืออาจจะเป็นพลังงานว่าตัวเขาเนี่ยนะเป็นคนที่เซนซิทีฟเช่นถ้าเขาทักคุณมาหรือว่าบอกคุณนะพูดตรงๆว่าฉันขอจีบได้ไหมราศีมีนหรือขอทักเข้ามานะคะเขารู้สึกเหมือนว่ามันมีพลังงานกดทับทำให้เขารู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก เพราะว่าคนนี้อ่อนไหวทางอารมณ์ถ้าเกิดราศีมีนอ่านข้อความแล้ว คุณ ไม่ตอบกลับหรือคุณอาจจะแบบ นะคะปฏิเสธนะหรือไม่สนใจรับไมตรีหรือไม่อยากคุยต่อกับเขาคนนี้นะมีอารมณ์ที่อ่อนไหวนะคะไม่อยากควบคุมอารมณ์ไม่อยากควบคุมสถานการณ์ความรู้สึกของการโดนปฏิเสธอะไรสิ่งนี้หมอมองเห็นถึงสถานการณ์นี้นะคะเพื่อนๆอาจจะมีคนที่แอบชอบแอบรักหรือแอบสนใจคุณอยู่ก็ได้นะคะคนคนนี้นะ น่าจะเป็นคนที่มีพลังงาน ถ้าตัวคุณเป็น Hermit คนคนนี้เป็น High Priestess นะคะ น่าจะเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้พูดคุย ไม่ได้ action ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารแต่ยังมีความรู้สึกที่เชื่อมโยงแปลว่าคนคนนี้นะคะ เขาอะนะยังมีความรู้สึกถึงคุณถ้าสมมุติว่าคุณรู้จักคนคนนี้แล้วหรือความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้บอกว่า รักนะยังไม่ได้บอกรักหรือยังไม่สามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้อาจจะพูดคุยติดต่อสื่อสารแค่เริ่มต้นแต่คนคนนี้นะคะรอนะคะรอเวลาที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือรอเวลาที่จะกล้าแสดงออกหรือพูดหรือส่งจดหมายหรือโทรหาหรือส่งข้อความหรือทักคุณก่อนหมอเห็นถึงคุณจะได้รับข้อความเมสเสจหรือการทักทายมาของคนคนนี้แน่นอนนะคะ ทีนี้ High Priestess กับ The Moon เนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่ยึดติดนะคะยึดติดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเช่นรู้จักนานแล้วแต่ยังรักคุณอยู่อยากจะทักทายกลับมา มีบางเรื่องที่ยังไม่เข้าใจนะมีความหึงหวงหรือเขาหวงแหนพื้นที่ safe zone ส่วนตัวยังไม่มีเวลาที่จะส่งข้อความข่าวสารหรือขยับความสัมพันธ์มีความไม่แน่ใจมีความกลัวหรือกังวลเช่นคนกลัว เกี่ยวกับเรื่องความเสียใจโดนปฏิเสธอีโก้ของเขาทำให้เขาไม่กล้าทำสิ่งนี้หรือกลับมาง้อคุณอะไรสิ่งนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้หมอมองเห็นถึงถ้าคนที่ไม่เข้าใจนะคะยังไม่เคยบอกความรู้สึกหรือเขาไม่กล้าที่จะทักทายมาคุณก็จะได้คำตอบ นะคนคนนี้จะมีความกล้าที่จะพูดอะไรบางอย่างนะคะแต่มันเป็นการรอคอยที่เนิ่นนานแล้วนะที่เขาจะกลับมาคุยกับคุณเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะทีนี้บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในความลับนะเช่น คุยกันทางโซเชียลออนไลน์แต่ยังไม่ได้เจอตัวนะคะก็มีสิทธิ์ที่คนนี้จะทักหรือส่งข้อความข่าวสารมาหรือบางครั้งเขาอาจจะเงียบหรือหายไปนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาน่าจะเป็นคนที่คุณรอคอยนั่นแหละนะคะราศีมีนลัคนามีนนะคะหมอเห็นถึงพลังงานนั้น ทีนี้เรามาดูว่าคนคนนี้เป็นอย่างไรน่าจะมี พลังงานของนะสีผมสีผิวที่แตกต่างกับคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้หรือสามารถเป็นคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะหมอเห็นถึงสถานการณ์ลักษณะนั้นนะคะเป็นคนที่ น่าจะเป็นคนที่พลังงานของธาตุน้ำมากกว่านะคะ อบอุ่นอ่อนโยนเข้าอกเข้าใจเซนซิทีฟแล้วก็เป็นคนคิดมากคิดเยอะแต่เวลาที่คนนี้พูดนะคะเขาเป็นคนที่ฉลาดทำอะไรเวลาที่สมมุติว่าถ้าเคยติดต่อสื่อสารกับคุณแล้วถ้าเขาจะหายไปหรือไม่ได้ส่งข้อความหาคุณเนี่ยนะคะเขาอาจจะคิดมากหรือยุ่งหรือไม่ว่างหรือเวลาที่แตกต่างกันเช่นเมืองไทยกลางวันที่นู่นกลางคืนนะคะมีเวลาที่แตกต่างก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังไม่สามารถขยับหรือยังไม่สามารถเดินทางมาหากันได้เขาอาจจะคิดถึงเรื่องความมั่นคงนะทางการเงินอะไรสิ่งนี้หมอเห็นถึงสถานการณ์นั้นถ้าถามว่าคนนี้มีสิทธิ์ที่จะส่งข้อความและเดินทางมาติดต่อคุณไหมมาเจอหน้าไหมมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะ ทีนี้เรามาดูว่า ราศีอะไรเมื่อกี้ตัวคุณมีราศีกรกฎนะคะ ราศีกัน แล้วก็ ราศีกุมนะอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เข้ามาหรือเดือนได้ด้วยนะคะแล้วก็พลังงานราศีมีนของคุณก็ขึ้นมา แล้วก็มีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภบางคนเนี่ยนะคะเพื่อนๆอาจจะหมายถึง ตัวคุณเคยเรียนนะคะเคยศึกษาในคลาสเนี้ยนะเพื่อนเก่าสมัยเรียนก็ได้ด้วยเช่นกันนะหมอกำลังรู้สึกถึงวันลอยกระทง วันเพ็ญอะไรสิ่งนี้นะคะหรือวันพระที่เราไปทำบุญแล้วเราเจอคนคนนี้นะคะ มี energy นี้ด้วย พลังงานบ่งบอกถึงคนนี้จะเป็นคนที่เอาอกเอาใจเก่งนะคะแล้วก็เข้าอกเข้าใจตัวคุณนะคะในความเงียบสมมติถ้าเงียบหรือหายกันไปถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงการมาร่วมนะมาร่วมเจอกันหรือมาร่วมรับประทานอาหารหรือเขากำลังคิดว่าอยากมาเจอหน้าคุณหรือมีการเดินทางมาเจอกันสามารถเป็นไปได้นะราศีมีนนะคะ เอาง่ายๆแหละความรู้สึกภายในใจที่ใครบางคนถ้าสมมติคุณมีคนแอบชอบ คนนี้จะทักคุณมาเร็วๆนี้เมื่อคุณได้ฟังข้อความข่าวสารคลิปนี้นะคะมีนทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นคนใหม่ นะหมอเห็นถึงสถานการณ์คุณต้องเจอคนนี้ตอนกลางคืนนะคะเราไม่รู้นะว่าตอนกลางคืนเนี้ยมันอาจจะหมายถึง นะเราไปเซเว่นนะเราไปเดินเล่นเราเจอคนคนนี้หรือเรากลับบ้านตอนกลางคืนแล้วเราบังเอิญเจอคนนี้นะคะ หรือเรา ไปเดินเที่ยวตลาดนัดหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเราไป activity อะไรก็แล้วแต่นะเราก็จะพบเจอคนคนนี้นะคะหมอเห็นถึงสถานการณ์นั้นอย่างเช่นบางทีเราไป เข้าค่ายจิตอาสารอบกองไฟหรือบางที เราอาจจะไป เที่ยวทะเลแล้วเราออกไปเดินนะคะอะไรสิ่งนี้แล้วเราก็เจอบุคคลคนนี้มีการพูดคุยติดต่อสื่อสาร หรือขอ contact นะคะหมอเห็นถึงการเริ่มต้นใหม่นะคะได้ด้วย บางคนอาจจะเป็นช่วงกลางคืนหมายถึงว่าเราไปทำบุญเราไปที่วัดแล้วเราก็เจอบุคคลคนนี้สวดมนต์ตอนค่ำอะไรได้ด้วยนะคะขึ้นอยู่กับว่า activity นั้นคุณอยู่ในไลฟ์สไตล์ไหนถูกไหมคะบางคนเราไม่ได้ไปสถานที่อโคจรตอนกลางคืนเช่นเราเดินไปเซเว่นเราไปตอนกลางคืนเราเดินออกไปและเราเจอก็อันนี้เป็นได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นผับเป็นบาร์ก็คือขึ้นอยู่กับอายุของคุณนะคะก็ให้พิจารณาตามสถานการณ์ว่าส่วนใดมันเป็นไปได้นะอ้าวทีนี้เรามาดู ตัวอักษรนะคำนำหน้าชื่อหรือ nickname หรืออาจจะเป็นรหัสอะไรประจำตัวของเขาก็ได้นะคะ K I N F S นะคะแล้วก็ O นะคะ มีตัว L ได้ด้วยทีนี้ตัวเลขนะตัวเลขอาจจะสัมพันธ์9 7 39 26 49นะคะ เลข10นะคะเพื่อนๆ43เรามาดูซิว่าข้อความคนนี้นะ ที่เขากำลังจะพูดหรือจะบอกอาจจะเป็นความลับที่อยู่ในใจเขานะคะ ที่ยังไม่ได้บอก นะคะมันอึดอัดเหลือเกินฉันชอบราศีมีนมาตั้งนานแล้วฉันอยากบอกว่าฉันจะชอบเธอฉันจะจีบเธอได้ไหมฉันอยากจะส่งข้อความแต่ฉันก็ลบออกลบออกอะไรสิ่งเนี้ยได้ด้วยเช่นกัน อ่ะมาดูซิคนนี้จะบอกอะไร ฉันแอบชื่นชมคุณอยู่นะคนแอบรักคุณนะราศีมีนจ๋า คุณคือฝันที่เป็นจริงของฉันเลยนะ The Moon เนี่ยอาจจะหมายถึงไอ้นี่ก็ได้นะแบบจิตวิญญาณที่เหงาของคุณกำลังเรียก พลังงานของคนเนี้ยนะคะที่เป็นคู่หรืออาจจะเป็นคนที่ต้องเวียนวนกลับมาเจอกันมาพูดมาบอกอาจเป็นคนใหม่หรือเป็นคนเก่าก็ได้นะคะยังไม่ได้เจาะจงดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะคะหมายถึงว่าตอนกลางคืนคนเนี้ยฝันถึงคุณ นะฝันถึงสถานที่ก็ได้ฝันถึงที่เชื่อมโยงกับคุณ ทีนี้แล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ เขาและคุณได้เจอกันเช่นเขาอาจจะเห็นโซเชียลเป็นรูปของคุณก็เลยทักมาคุยกับคุณอันนี้อาจจะเป็นได้นะคะ หรือว่าเขากับคุณบังเอิญที่ต้องเจอกันแล้วก็คุยแล้วก็พูดบางอย่างว่าเหมือนว่าเราเคยเจอกันไหมนะแต่จริงๆอาจจะยังไม่เคยเจออาจจะเป็นสถานการณ์นี้ก็ได้ที่มันเป็นสิ่งที่คลุมเครือไว้เหมือนการหาคำตอบ <coughs> ทีนี้ข้อความนี้มันอาจจะสะท้อนไปถึงคุณว่า คุณเป็นคนฝันเองนะคะแล้วฉันกำลังจะใช้เซนส์หรือสัญชาตญาณของฉันอ่ะมันกำลังเรียกฉันเรียกยังไงอะหมอแจน การเรียกเนี่ยหมายถึงว่าเราอ่ะต้องการไปในที่ตรงนี้นะคะที่ตรงนี้คือตรงไหนไม่รู้แต่ละคนคุณต้องคิดเอาเอง นะคะแบบเช่นอยู่ดีๆแบบฉันอยากจะขับรถนะคะเมื่อกี้พลังงานของคุณมันมีการขับรถหรือการออกเดินทางฉันจะไปตรงเนี้ยฉันอยากไงอ่ะไม่รู้ยังไงขึ้นมานึกจะไปทำบุญที่นี่นึกจะไปสถานที่นี้หรือนึกจะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดอ่ะว่าฉันจะไปเดินเล่นหรือฉันอยากไปเที่ยวพัทยาฉันจะไปนอนค้างคืนอะไรสิ่งเนี้ยนะคะไปแบบเหมือนคนโสดอ่ะไปหาอะไรที่ไม่จำเจเหมือนที่ฉันไม่เคยทำแล้วก็บังเอิญเจอคนนี้เป็นไปได้นะคะก็คือขึ้นอยู่กับ เราอ่ะจะเปิดพลังงานไหมนะเปิดพลังงานไม่ให้มันเป็นแบบรูทีนนะคะ activity ใหม่ คุณก็จะได้พูดคุยหรือติดต่อสื่อสารกับคนนี้มันก็เป็นไปได้นะคะ ฉันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะคนนี้คิดถึงคุณมากนะ The Moon กับ High Priestess เนี่ย คิดถึงน้อยใจอยากพูดอยากบอกอึดอัดใจหึงหวงไม่พอใจสถานการณ์ไม่เป็นไปอย่างใจและอยากจะอธิบายว่าฉันชอบเธอเธอเข้าใจฉันผิดอะไรสิ่งนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเขาก็ยังรักคุณอยู่นั่นเองคุณไม่ใช่ตัวเลือกนะคุณคือคนสำคัญของฉันนะคะอันนี้อาจจะเป็นคำอธิบายนี้ก็ได้นะว่า ความสัมพันธ์ที่ยังคลุมเครือของเราอยู่เนี่ยตอนนี้ฉันอาจจะมีปัญหาการเงินหรือฉันยังไม่มั่นใจตัวเองว่าฉันจะดูแลเธอได้ดีไหมฉันเลือกเธอนั่นแหละฉันไม่ได้มีตัวเลือกอื่นอะไรสิ่งนี้ได้ด้วยนะจ๊ะ มันเป็นรักแรกพบฉันรู้เลยฉันเกิดมาเพื่อเป็นของคุณอันนี้น่าจะเป็นจิตวิญญาณมากกว่าจิตวิญญาณที่ มันไม่ได้มาจากสมองมันไม่ได้มาจากความรู้สึกที่ผิวเผินนะคะมันเหมือนเราอ่ะอาจจะเคยเจอกันแล้วในอดีตชาติและพอเราอ่ะมีพลังงานอยู่นิ่งๆเงียบๆอ่ะเราเหมือนเราเรียกใครสักคนหรือเรารอคอยใครสักคนพอคุณน่ะได้เจอคนนี้หรือแม้กระทั่งเห็นรูปทางโซเชียลออนไลน์ คุณอาจจะถ่ายรูปโซเชียลออนไลน์แล้วอยู่ดีๆมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเห็นและเขาก็ขอ add นะคะ add เพิ่มเพื่อนแล้วคุณก็นะคะเขาก็ส่งข้อความมาอะไรสิ่งนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะมันสามารถเป็นไปได้หมดนะคะความรักความสัมพันธ์ที่มัน ดูเหมือน เอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้นะคะ เอาราคาน่า จะประมาณนี้นะคะ ราศีมีนนะคะลัคนามีนใดๆก็แล้วแต่นะคะเวลาที่จะมีใครเข้ามาหาเราหรือคุยกับเราเนี่ยมันต้องอยู่ที่พฤติกรรมการกระทำของเรา activity ของเรานะคะว่าเราอะ กอดเก็บความเหงาความโสดอยู่แต่บ้านนะคะเจอใครบางคนก็แค่เราสั่งข้าวแล้วก็ เจอไลน์แมนแค่นั้นนะคะเราก็จะไม่ได้เจอใครนะคะเราไม่ได้ท่องโซเชียลเราไม่ได้มีเพื่อนคุยเราไม่ได้ออกเดินทางไปที่อื่นที่ใหม่ๆในสถานที่ใหม่ๆที่เรารู้สึกมีผู้คนมากมายเราอยากจะคุยกับใครก็คุยอะไรสิ่งนี้นะเปิดโอกาสเพื่อพูดคุยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ สิ่งนี้มันก็อาจจะทำให้เราได้มิตรภาพได้ความสัมพันธ์บางขณะเราอาจจะเจอคู่ที่เป็นเหมือนเราคล้ายเรา บางขณะนะคะหมออยาก เสริมนิดหนึ่งว่าบางคนนะคะที่เขาเคยไปเที่ยวที่อโคจรเราอย่าเพิ่งตัดสินเราอย่าเพิ่งตัดสินในครั้งแรกที่เราเจอคนคนหนึ่งว่าเฮ้ยเรามาเจอคนเนี้ยที่อโคจรอ่ะเขาน่าจะเป็นคนที่นิสัยไม่ดีหรือเราอาจจะจินตนาการว่าในอดีตคนนี้น่าจะเที่ยวบ่อยสิ่งนั้นสิ่งนี้เรายังไม่รู้ความจริงเราอย่าเพิ่งคิดคำนึงสิ่งนั้นหรือตัดสินว่าเขาเป็นคนไม่ดีไม่เหมาะที่จะเป็นสามีหรือภรรยาบางทีคนนี้อาจจะมาเที่ยวที่เนี่ยครั้งแรกแบบอยากเปลี่ยนเช่นเก็บตัวเหงา อยู่แต่สังคมที่เป็นแบบสันโดษนะคะอะไรสิ่งนี้ เขาก็อาจจะมาครั้งแรกหรือคุณก็อาจจะไปครั้งแรกอย่าเพิ่งตัดสินใครบางคนโดยที่เราเห็นภาพลักษณ์ที่เราไปเจอนั้นครั้งแรกว่าเขาไม่ดีแน่เป็นไปไม่ได้ไม่อยากจะคุยอย่าเพิ่งไปคิดสิ่งนั้นนะคะการตัดสินคนเร็วเกินไปเราไม่ได้เรียนรู้ในความเป็นจริงของเขาอย่าเพิ่งเป็นสิ่งนั้นนะคะเอาละค่ะฝากไว้ประมาณนี้นะราศีมีนลัคนามีนน่าจะได้มีใครเข้ามาพูดคุยทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะคะมากยิ่งขึ้นนะเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆสมาชิกช่อง65 บาทหรือ200 บาทกราบขอบพระคุณมากๆแล้วก็จะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะก็คือสิทธิพิเศษ ตอนนี้หมอบอกเลยนะว่าราศีมีนเนี่ยดวงคุณเริ่มเปิดและให้มีความสุขนะคะมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่นะและเราก็เปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบางอย่างนะจักรวาลกำลังส่งข่าวดีหรือนำพาสิ่งดีๆมาเราไม่จำเป็นจะต้องยึดหรือยึดติดนะคะหรือหวงแหนความโสดของเรามากจนเกินไปเราเปิดโอกาสพูดคุยแล้วและจะทำให้เราเนี่ยนะคะได้มุมมองเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ในมุมมองใหม่ก็ได้นะคะเอาละค่ะเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะราศีมีนลัคนามีนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ